เอาละสวัสดีเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
ตั้งกำปูนหน่อยแล้วลงเต็มแล้วลูก
วันนี้จะเป็นวันที่พวกเจ้ารอคอยอย่างแน่นอน ข้าทั้งสี่ขอให้สัญญาว่า ข้า จะไปตามล่านิวล็อก และก็ชากหัวมันออกมาให้พวกเจ้าสะใจกันทุกคนอย่างแน่นอน ยังไงในวันนี้ ไอ้นิวล็อก มันก็ต้องตายอย่างแน่นอน เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK นะครับ Survival The Center นะครับผมเดี๋ยวใน part นี้นะครับภารกิจหลักๆของเราก็คือจะพามังกรนะครับ ตัวที่เหลือไปเวลกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปเวลนะครับ ผมจะ แนะนำแต่ละตัวให้รู้จักก่อนดีกว่า ก็ตัวแรกนะครับชื่อว่าซาลาเมนเดอร์นะครับเป็นมังกรธาตุไฟเลเวล748นะครับ ตัวนี้เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่2มาย่าครับ รู้สรรพคุณกันแล้วว่าโหดขนาดไหนในการทำค่าสลบนะครับ ตัวที่3นะครับชื่อไอเซอร์ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเวลนะครับผมและคาดว่าน่าจะโหดพอสมควร ส่วนตัวที่4นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าชมพู่แล้วก็ตัวนี้มีเพศด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราหาเพศผู้ได้มันน่าจะผสมพันธุ์กันได้นะครับผม ก็สำหรับเพศคู่ผมตั้งชื่อว่าไอเหยินนะครับเหยินกับชมพู่จะต้องผสมพันธุ์กัน แล้วก็สร้างลูกออกมาให้ได้หนึ่งตัว แต่ว่าตอนนี้เรายังหา ตัวผู้ไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ตัวที่ผมจะพาไปก็จะมีมังกรน้ำแข็งนะครับหนึ่งตัวกับชมพู่นะครับหนึ่งตัว เราจะไปเก็บเวลกันครับผม ตัวหลักๆที่เราจะเน้นในวันนี้ก็จะเป็นชมพู่ ชมพู่นี้จะเป็นสายโหด แล้วก็เป็นกุญแจสำคัญในการฆ่าเจ้านิวล็อกด้วยครับ ตัวนี้สำคัญมากๆครับ ขาดชมพู่ไปนิวล็อก ไม่มีทางตายแน่นอนครับผม โอเค เริ่มเวลกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ จัดเต็มจัดหนัก จัดไปเพื่อน ตายเคยแดกว่าชมพู่อะ โลละ25 2 โล 50 4 โล 100น้อง <laughs> ไม่รู้มึงจะบอกกูทำไม กูคิดเลขเป็น ตอนนี้ stamina หมด stamina ต้องอัดไปเลยครับ ประมาณ 5,000 นะครับผม ตอนนี้ stamina ไป 5,000 แล้วนะครับ เลือด ตัวนี้ต้องการที่ 5 ล้านครับ เลือดไป 5 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือครับ damage รัวๆไปเลยครับ damage ผมต้องการที่ 100,000 ตัวนี้มีแววว่า damage จะถึงแสนนะครับ เพราะว่าขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ speed เอาไปที่ 150 นะครับผม โอเคที่เหลือ damage ไปเลยครับ damage ต้องการ 100,000 stamina ก็เดี๋ยว เป็นไปได้อยากจะให้ได้สัก 10,000 นะครับ ตอนนี้ damage ไป 101,674 แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะสลับกันขี่ระหว่างชมพู่กับไอเซอร์นะครับ เวลแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไกลครับ เฮ้ย เจอคาโนพิษจัดการไปก่อนเเพื่อน คือไอ้พวกนี้มันเกิดบ่อยมากๆครับเดี๋ยวผมจะขอเคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้มังกรน้ำแข็งบินช้ามากๆเดี๋ยวผมจะขออัพมังกรน้ำแข็งแป๊บหนึ่งเฮ้ยลิงตายเว้ยลิงไฟมา เดี๋ยว ต้องมีตัวหนึ่งที่อยู่นิ่งนะครับ ลงจอด อัพ speed ให้มังกรน้ำแข็งก่อนครับ speed เอาไว้ที่150เท่ากันนะครับผม ตัวนี้ก็เน้น damage เหมือนกันครับ damage ตอนนี้ไป 8,861 แล้วไปลุยกันต่อ ฆ่ามันให้หมดเลยมึงเตรียมตัวตายด้านบนนั่นอะไรเนี่ย เวสซอลเหรอ
เฮ็ดหยังกันเนี่ย
ปล่อยไปเพราะว่ามันมีเวสซอลสายพันธุ์แชมเปี้ยนด้วยนะครับ
กำลังพิมพ์ให้ข้อย
ตอนนี้ชมพู่อาละวาดแหลกนะครับไม่มีปานีใคร ผมว่าไปเกาะลาวามันน่าจะขึ้นไวกว่านะเพราะว่ามันจะมีพวกทีเล็กโดมินัสเล็กใจแกนมันน่าจะให้ประสบการณ์สูงกว่าคิดว่านะ ตอนนี้ผมก็จะแยกตัวกับมังกรน้ำแข็งนะครับให้มังกรน้ำแข็งอาละวาดบริเวณนี้ไปก่อนครับผม จะเรียกมันตามมาเป็นระยะครับ ส่วนเราก็จะเดินหน้านะครับลุยอย่างเดียวครับ จัดไปเลยเพื่อนลุยยาวๆลุยไปตอนนี้มันกำลังลุยอยู่ครับ ปล่อยให้มันเป็นอิสระไปเลย ไปดูด้านบนกันว่ามีโดมินัสเล็กหรือเปล่า จะได้ฆ่ามันให้หมดเลย ลาวาร้อนแรงร้อนระอุมากๆครับ ไป ตายไป โดมินัสเล็กอยู่ไหน อยากเจอมันมากๆหาไม่เจอเลยครับ วันไหนมาตามล่ามันอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอ ถ้าวันไหนไม่อยากเจอเนี่ยแม่งออกมาเต็มไปหมดเลย stamina ผมว่าประมาณสัก 15,000 ถึง 20,000 กำลังสวยครับ ไม่งั้นเราจะสู้ยากไง ฆ่ามันฆ่ามันชมพู่ลุยไปเลยฆ่ามันให้หมด นกตัวนี้ด้วย จัดไป ตาย เจออินโดมินัสเล็กแล้วครับอยู่ข้างล่างเลย ฆ่ามันแม่งมี2ตัวเลยครับ ตายไปหนึ่งแล้วครับอีกตัวนึงไม่ตายครับผมเรียบร้อยเลเวล130ไอตัวแรกที่ตายนี่เลเวลเท่าไหร่เอ่ย ไม่ทันดูเดี๋ยวลงไปดูเลเวลอินโดมินัสเล็กแป๊บนึงครับ เลเวลเท่าไหร่เลเวล5โอ้ยตัวนี้เลเวลน้อยมากๆครับเลเวล5เอง โอเค ไปเวลกันต่อเลยตอนนี้ค่าประสบการณ์เราเป็นยังไงบ้างเอ่ย เลเวลยังไม่ตันนะครับยังได้อีกเยอะครับผม เอาต่อ อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล ฆ่ามันให้หมด เจอ airdrop สีม่วงด้วยเอาดิรออะไรเอาให้หมด ของดีใช้ได้จัดมาเพื่อน ได้ของดีมาพอสมควรนะครับ ไล่เผาไปให้หมดเลยฆ่ามันให้หมดทุกตัวอย่าให้ตัวไหนรอดไปได้ ตาย เละตุ้มเป๊ะเละกันแน่นอนขอบอกเลยวันนี้ ไม่มีใครรอดใครอยากตายเข้ามาได้เลย เผาเรียบครับ ตายเลยในระนาดหมด ไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ครับตายหมดกระจุยไป ตาย โอ้โหโคตรสะใจเลยว่ะ มังกรไวเวิร์นชมพู่โหดมากๆครับขอบอกเลยว่าโหดสุดๆแต่ว่าค่าสลบมันมหาศาลจริงๆครับยอมรับเลยผมจับนานมากๆเลยครับตัวนี้ แต่โหดอะจริงๆแล้วก่อนที่เราจะได้ผลึกตัวนี้จะโหดรองจากพิมอเรอุสเลยนะครับ เป็นตัวที่จำเป็นมากๆเดี๋ยวผมจะขอ up stamina ครับ 10,000 เลยครับผม เวลเราก็มาเกือบๆตันแล้วครับ อีกประมาณ 100,000 กว่าๆก็เลเวลตันครับผม damage ต่อเลยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร คาโน่อุ้ยคาโน่แม่งใจถึงเกินไปเปล่า จริงๆอยู่บนพื้นเราก็ไวใช้ได้นะครับ แต่มันไม่สะใจเท่าอยู่บนอากาศไง เป็นมังกรมันก็ต้องบินดิจะเดินทำไมเราไม่ใช่คนเดินดินเราบินได้นี่นะนี่แหละมังกร กระจุยไป เรียบร้อยหมดครับ ระเนระนาด แอ่งน้ำนี่สไปโนเยอะนะจัดให้เพื่อน จัดไปเลยอ๋อแอ่งน้ำนี่จะเป็น บ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าเนี่ยมันมีไฟขึ้นมาจากน้ำนะครับ คอมโตโดน่าจะเยอะเพราะว่า ได้ยินเสียงเพลงเบาๆนะครับมีเพลงคลออยู่ จัดไปเพื่อนจัดให้จะได้ไม่ต้องทรมาน เละหมด อีก100,000ครับเลเวลตัน ชมพู่เราเลเวลใกล้จะตันแล้วนะครับ วนอีกสักรอบนึงก็น่าจะตันแล้ว ฆ่าแหลก ฆ่ามันให้หมด อุ้ยวันนี้ airdrop สีม่วงเยอะมากๆเลยครับ อันนี้อันที่2แล้วนะที่เราเจอ ไปเอาอีกหนึ่งอันครับ จัดมา ก็ยังคงมีของดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้เราตัวหนักพอสมควรด้วยเดี๋ยวเราจะเอาของที่ไม่จำเป็นนะครับใส่มังกรไว้ก่อน ใส่ไป รัวๆเลยใส่รัวๆเฮ้ยยาเขียวเราติดไปกับมังกรนี่หว่าขวดนึงเอามา ยาเขียวนี่ค่อนข้างจะสำคัญไปลุยต่อ รู้สึกว่าไดโนเสาร์จะเริ่มบางแล้วนะครับ โดนเราเล่นไปเมื่อกี้เละเทะตุ้มเป๊ะครับผม ถ้าผมมีออกซิเจนนะผมจะลงไปใต้น้ำครับเพราะว่าใต้น้ำนี่ได้ประสบการณ์ไวมากๆครับลงด้านบนเตรียมตัวตายได้เลย ตาย หรือว่าตันยังโอ้โหอีกสักพักนึงครับ แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะโหดพอแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปหามังกรน้ำแข็งกันเลยดีกว่าครับ โอเคแล้ว เดี๋ยวค่อยให้ชมพู่มันบินตามมาก็ได้ครับผม ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ วันนี้ยังไงดูหลอกก็ต้องตายครับ ตามมาตามมาตามมา Passive ก่อน passive ก่อน เดี๋ยวอัด damage ไปเลยครับ ถ้าได้200,000จะดีมาก ตอนนี้ชมพู่เหลืออีกแค่2ขั้นนะครับเลเวลตัน แมงป่องจัดไปตายไปน้อง เฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยหล่น แม่งแล้วมังกรเสร็จขึ้นไปนู่นแล้วด้วย สวยเลย ขึ้นไงวะเนี่ยกระโดดขึ้นได้ปะ เกือบถึง แมงนกมาเต็มเลยข้ามดิข้ามดินกมาจากไหนวะเนี่ย มาโคตรเยอะ ใจเย็นใจเย็น กำลังจะขึ้นมังกรอยู่เนี่ย มาขึ้นมังกรแล้ว อยากตายไหม เดี๋ยวจัดให้รู้จักไหมไอเซอร์รู้จักเปล่า ตาย ตายไหม ไอเซอร์ได้กี่ขั้นแล้วไม่รู้ครับ ไปอาละวาดที่ เกาะลอยฟ้ากันต่อเพื่อน เอาละครับขณะนี้ผมก็มาถึงเกาะลอยฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ได้เจอกับอีบอดี้วุฒนะครับยังคงอยู่ครับผมตัวที่เราเจอจาก part ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็อาละวาดให้เต็มที่กันเลย ตอนนี้ชมพู่ก็ตามหลังผมมานะครับยังคงปลอดภัยนะครับอยู่ดีมีสุข อันนั้นนกอะไร นกอะไรเนี่ยตัวเนี้ยจัดไปแบทแอนอาร์เจนเลเวล370ตอนนี้ทุกๆตัวนะครับเริ่มจากเลเวลเยอะแล้วเพราะว่าเพิ่งได้อัปเดตนะครับ Difficult 50มาแล้วครับผม แล้วก็งูมาจากไหนว่างูเต็มไปหมดเลยปกติมันไม่มีงูนี่หว่าตรงเนี้ย
มีส้มตำไหม ส้มตำไหม
มาผิดเกาะหรือเปล่าวะ
เอาส้มตำนะ
หรือยังไง เดี๋ยวพัก stamina ก่อนครับ stamina ผมน้อยมากๆเลยครับผม
เอาส้มตำ
stamina เราต้องการที่ 5,000 นะครับเป็นอย่างน้อย อัพไปก่อนเลย โอเคแล้วก็ damage รัวๆ damage เอาไว้ที่ 20,000 ก่อนแล้วก็เลือดครับ เลือดตัวนี้จะเอาไว้ที่ 1,500,000 นะครับที่เหลืออัด damage ไปเลย speed 160 170แล้วกัน น้ำหนักขั้นหนึ่งโอเคน้ำหนักไป 3,300 แล้วนะครับที่เหลืออัด damage ไปเลยครับ ได้เท่าไหร่ได้ 42,000 เท่านี้ก็โอเคแล้ว จัดไป ฆ่ามันให้หมดฆ่าให้หมดทุกตัวเรียบร้อยกระจุยกระจาย อาละวาดเลยครับจัดหนักจัดเต็ม
ยังไม่
โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาชมพู่ไว้ตรงนี้ก่อนครับ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวชมพู่มันจะหายซะอีก เพราะว่าชมพู่ตอนนี้เลเวลเหลือแค่2ขั้นเท่านั้นตันแล้วครับ เราจะเว้นมังกรน้ำแข็งต่อเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกองทัพของเรานะครับที่ผมยังไม่ได้มาพากลับ เนื่องจากว่าผมไม่มีอุปกรณ์ในการขนย้ายนะครับเราจะมาพากลับใน part ต่อๆไปก็แล้วกันครับผม เพราะยังไงก็ไม่มีใครสู้พวกมัน ได้แล้วครับ ตายเต็มตัวตายหมดได้เลยทุกตัว
แม่ชื่อช่องแม่ชื่ออะไรอ่ะ
หาที่อยู่ใหม่กันได้เลยพี่น้อง ฆ่ามัน มาเกาะนี้ทีไรแม่งฝนตกทุกที
แม่แล้วเจลงคลิปล่ะ
แล้วฟ้าผ่าดังด้วยโอ้โห
แม่
ขึ้นด้านบนต่อเลยครับ
ไอ ชื่อช่องแม่ชื่ออะไรอ่ะ
ตรงนี้ก็มีน้ำตกสวยงาม วันนี้ฝนมันตกก็จริงแต่ฟ้ามันใสนะฟ้าใสมากๆเลยครับ เดี๋ยวพักฟื้น stamina ก่อน ได้เลเวลมาน่าจะหลายขั้นอยู่ครับ อัพ damage รัวๆเลยตอนนี้ damage ไป 50,000 แล้วครับ อาละวาดต่อไป ลุยต่อ
แล้วก็คุยกันตอนนี้
อย่าหยุด
แล้วจะไม่อยากเสียงดังเพราะว่าน่าจะไม่อยากจะฆ่าคลิป
ฆ่ามันให้หมด ตอนนี้ดูชื่อกันเองเลยนะครับดูชื่อไม่ทันแล้วครับ
น่าจะลง YouTube ด้วย
ก็จะมีพวกแวดแอกับพวกตัวธรรมดานี่แหละครับ
ลงเขาเล่นเกม
นกไฟนกไฟจะเอาตายไปเพื่อน
เป็นไง
เลเวลประมาณ500กว่านะตัวเมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิดครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีพวกทีเล็กคาโน่เต็มไปหมดเลยครับ จัดให้เลยลุยไประเบิดน้ำแข็งตาย อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยธาตุไฟธาตุหิน กระจุยกระจายหมด ตัวนั้นใช้อัลฟาเจนหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวสีขาวนี่เหมือนอัลฟาเจนมากๆครับ ใช่จริงด้วยครับ เราได้ฆ่าอัลฟาเจนไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรยังไงมันก็มาเกิดใหม่อยู่แล้ว
เอาแค่นี้แหละนอนนะ
กระจุยไป
โอเคแค่นี้ลูก
เวลกันแบบยาวๆครับวันนี้ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะไปฆ่านิวหลอกรับรองวันนี้นิวหลอกตายแน่นอน ผมให้สัญญาทุกๆคนเลยครับ มันจะต้องตายแบบสาหัส ฆ่ามันให้หมดแต่ว่าตอนเนี้ยพวกมึงตายกันก่อนแล้วกันไอไดโนเสาร์กระจอกตายนี่กระจุยแล้วก็เฮ้ยเจอ ไวเวิร์นอีกหนึ่งตัวครับ เจอไวเวิร์นอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นตัวเมียเลเวล365ครับ ตายไปแล้วกันนะเราต้องการตัวผู้ครับ นี่จะเป็นตัวผู้แจ๋วเลยนะครับดันเป็นตัวเมียซะก่อนเรียบร้อยครับตายอนาถไปเลย2 ทีเท่านั้น มาดูกันว่ามันให้อะไรบ้าง มันจะให้ของหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ มีของไหมเอ่ย สำรวจร่างกายมันไม่ได้เลยครับ ที่ตัวมันนะครับมีขวานนะครับอยู่หนึ่งอันแล้วก็มีชุดกากๆนะครับ เอาเนื้อมาแล้วกันเป็นเนื้อน่องที่ย่างแล้วนะครับผมไปลุยกันต่อ ไม่เป็นการเสียเวลา ฆ่ามันได้หมดเลยไป อาละวาดตอนนี้เลเวลเป็นไงเนี่ย เลเวลเกือบตันแล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าจะสู้กับนิวล็อกได้นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 60,365 นะครับผม จัดไปเพื่อน จัดไปเดี๋ยวขออีกสักขั้นหนึ่งแล้วกัน ขออีกสักหนึ่งขั้นนะครับ ขั้นเดียวเท่านั้นโอ้ยแชมเปี้ยนเกอร์ซอล กระจุยไปเลยไม่ได้ดูตายให้หมด บนเกาะนี้ไดโนเสาร์มันเกิดเยอะไงเดี๋ยวมันก็มาเกิดใหม่อยู่ดี เล่นตุ๊กเป๊ะตอนนี้เราวนมาหนึ่งรอบแล้วนะครับเคลียร์แล้ว โอเคได้เลเวลตามที่ผมต้องการแล้วครับ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปรวบรวมกองทัพที่เหลือนะครับแล้วก็ไปฆ่านิวล็อกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือโฉมหน้านะครับกองทัพที่เราจะไปตามล่านิวล็อกในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยมังกรไฟ แล้วก็ไวเวิร์นแล้วก็มังกรน้ำแข็งนะครับแผนการของเราในวันนี้นะครับผมจะขี่นะครับชมพู่ไปแล้วก็ให้มังกรไฟกับมังกรน้ำแข็งนะครับเป็นหน่วยเสริมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเซต ให้มันโจมตีนะครับเป้าหมายของเราไว้ก่อนนะโอเค เรียบร้อยครับ ตามมา ตามมาค่าพลังทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรกันอุ้ยเกิดศึกครับยังไม่ทันไปลุยเลยครับเกิดศึกเรียบร้อยโอ้โห แล้วทีนี้กูจะขึ้นมังกรยังไงเนี่ยลำบากอีก ไอชมพู่นี่ขึ้นยากมากๆเลยครับขอบอก ต้องรอมันลงจอดอีกพักนึงอีกโอ้โห เดี๋ยว ก่อนที่จะไปตามล่านิวล็อกนี่ ต้องหาวิธีขึ้นชมพู่ให้ได้ก่อน อะไรมันจะยากเย็นปานนี้ไอ้นกเวนเมื่อกี้ตัวเดียวแม่งกวน น่าจะขึ้นได้แล้วครับตรงนี้ เวลามันลงจอดมันก็จอดไกลด้วยครับ โอเค ไปพวกเราไปลุยกัน นิวล็อกมันน่าจะอยู่ในบริเวณเกาะน้ำแข็งแถวๆนี้นะครับ ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ ตามล่ามันก่อนครับผม ขึ้นเขามา แต่ว่าตอนนี้ที่ผมห่วงก็คือเลเวลมันนะดิ เพราะว่าผมใส่ mod ความยาก50บวกไปแล้วนะครับเลเวลมันน่าจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวต้องหาก่อน ขึ้นมาทางนี้พวกเรา เฮ้ยเจอพอดีเลยครับโอ้โหสีมึง เอาไงดีวะเนี่ย พวกเราทุกคนเตรียมตัว ชมพู่ชาร์จไปก่อนหนึ่งทีเป็นไงเพื่อนเป็นไง อุ้ยกัดโคตรแรง อุ้ยตายแล้วเหรอโอ้โหตายแล้วครับ เฮ้ยอะไรมันจะตายไวปานนั้นวะ แล้วลูกแก้วอะ แก้วอยู่ไหนวะ มันตายแล้วครับแต่ไม่รู้ลูกแก้วอยู่ที่ตัวไหน โอ้โหนิวหลอกตายง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหาดูก่อนดีกว่าว่าลูกแก้วเราอยู่ที่ตัวไหน ไม่น่าเชื่อครับไม่ถึง5วิอะไม่ถึง5วิตาย เจอกองทัพสุดโหดเข้าไปครับ ลูกแก้วอยู่ที่ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ไม่มี เฮ้ยมันได้ ดาวมาด้วยนี่หว่า ที่ตัวผมก็มีอ๋อมันได้ดาวมาหลายอันเลยครับ ดาวตรงนี้มันกระจายไปเลยเหรอตัวไหนมาก็คือตัวนั้ ได้ดาวหรือยังไง อ๋อนี่ครับเจอลูกแก้วแล้วครับลูกแก้วได้มาเพียบเลยครับผมโอ้โหโคตรเยอะ เยอะมากๆได้มาเยอะแบบสุดๆเลเวลผมก็ยังไม่ตันเลยนะ เมื่อกี้ขนาดว่าฆ่านิวหลอกไปยังเหลืออีกขั้นหนึ่งนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรจะเอานั่นตายกันไปดิตายกันไป เรียบร้อยกระจุยกระจายเลยโอเคครับสำหรับภารกิจล่านิวหลอกของเราในวันนี้นะครับจบสิ้นแบบง่ายดายมากๆครับชิวๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่ากองทัพชุดนี้จะฆ่านิวหลอกได้ สบายมากๆโอ้โห แต่ว่ากองทัพภาค พื้นดินน่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เลยนะไม่น่าเชื่อครับโอเคเอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่าครับผมก็สำหรับไอ้เจ้านกไฟตัวนี้นะครับผมจะให้มันเป็นนิวล็อกเลยแล้วกันนะครับดาวที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับคือ skin เราสามารถที่จะใส่ให้มันกลายเป็น Warden ได้นะครับผมนี่เลยครับ มันก็จะดูเท่ขึ้นอลังการมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะให้ชื่อว่านิวล็อกนะครับผม จัดไป โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะพามันไปเวลด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ค่าพลังของมันเดิมๆที่จับได้มันก่อนนะครับมีเลือด 3,850 น้ำหนัก 539 damage 261 ถือว่าน้อยมากๆเลยครับผมแต่ว่าจะให้มันรับตำแหน่ง Warden พลางๆเลยด้วยกัน ขออัพเป็นน้ำหนักไปก่อนครับสัก2ขั้นแล้วก็ damage สักขั้นหนึ่งแล้วก็ speed นะครับแค่นี้ก่อน โอเคก็เดี๋ยวจะเวลแถวๆนี้นะครับผม ก่อนหนึ่งก็คือต้องลงก่อนนะครับเวลาเราอัพน้ำหนักแล้วมันยังช้าอยู่นะบางทีมัน bug ครับเรียบร้อยแล้วครับ ไวเรียบร้อย ก็จะเจอลูกกวางครับเต็มไปหมดเลย จัดไปจัดการฆ่าตัวพ่อตัวแม่มันก่อนแล้วกัน เฮ้ยอึดใช้ได้นี่หว่า ตัวเล็กตัวนี้อึดใช้ได้ครับ ตัวเล็กนี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ย ชมพู่ยังหาที่จอดไม่ได้เลยเนี่ย เกือบ10 นาทีแล้วนะเนี่ย ลุยกับแมมมอสดูดิสู้กับแมมมอสได้หรือเปล่า เฮ้ยแมมมอสเหนียวใช้ได้นี่หว่า ไม่ธรรมดาครับ ตีเราโคตรแรงเลยนะเนี่ย ถ้ามันตีแรงมันจะขึ้นเป็นกระพริบสีแดงๆนะครับผม จัดไปเพื่อนจัดมาเลยเพื่อน สู้ได้สบายๆ ลุยไป มาแลกต่อเลย จริงๆแล้วตัวที่เข้ากับนิวล็อกที่สุดผมว่าน่าจะเป็นอาเจนธาตุน้ำแข็งนะ เพราะว่ามันเป็นลำแสงสีขาวไงน่าจะดูสวยกว่า เดี๋ยวขออัด damage ไปเลยแล้วกันครับ
แม่บอกกับฉัน
damage เอาไปที่ 10,000 แล้วก็เลือด เลือดเอาไปที่ 500,000 เลยแล้วกันครับผม stamina โอเคแล้วแล้วก็ speed เอาไว้ที่300ดีกว่า ถ้าได้นะถ้าได้ขอ300ไม่ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้แค่280ครับโอ้ไวสุดๆเลยครับโอ้อย่างนี้แหละโหดชอบ มาลุยกันไป ลุยไปฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด ผมกะว่าจะใช้เวลาฆ่านิวหลอกประมาณ10 นาทีนะเนี่ย part เนี้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะฆ่าแค่10 วิเท่านั้นเอง เป็นการประเมินสถานการณ์ที่ ผิดมากๆตายไวเกินไปโอ้โหใครจะไปรู้ว่าแม่งรอบที่แล้วผมลุยกับมันเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าตัดลง YouTube แค่ไม่กี่นาทีนะครับแต่ว่าสู้กับมันประมาณชั่วโมงกว่าได้แต่ว่าสู้ไม่ได้ก็เลยต้องจบตัดจบแบบง่ายๆเลยครับ นั่นอะไรเนี่ย Prime Alpha Dire Wolf อ่ะ ลำแสงโผล่ขึ้นมาแล้วครับน่าจะใช่ครับผม มาจากตัวไหนเอ่ยตัวนี้ป่ะสีขาวนี่ป่ะ อุ้ยสีขาวนี่ใช้ได้ครับ เป็น Prime Dire Wolf นะครับผม หมาป่าระดับเทพ โคตรอึดเลยโอ้โหไม่ธรรมดา เดี๋ยวแม่งกัดกระเด็นด้วย เรากัดมันโคตรยากเลยเพราะว่า speed เราไวไง ทำไมมันอึดขนาดนี้วะเนี่ย damage เราก็ไม่ใช่น้อยๆนะ damage เรา 10,000 นะโอ้มันตีเราโคตรแรงเลยครับ เลือดผมเหลือ3 ล้านกว่าเดี๋ยว up damage รัวๆก่อน ตัวนี้อึดใช้ได้เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่าโคตรโหดเลยเดี๋ยวอัด damage ไปเลยแล้วกันครับ damage ไป 27,000 มาลุยกันต่อเพื่อน อุ้ยกัดกระเด็นเลยอะ อย่าให้โมโหนะโมโหเดี๋ยวไปเอาชมพู่มานะ ทำเป็นเล่นไป กัดมันไม่โดนด้วยว่ะอุ้ยมันกัดเราจะตายแล้วว่ะ ตามมาได้จริงตามมาเฮ้ยกวางเรนเดียร์นี่ว่ะ ตามมาได้จริงตามมาดิ ไม่กล้านี่ว่ะ กัดแรงสุดๆมายังไม่ตายแม่งโคตรเหนียวเลย เหนียวมากๆแล้วเรากัดมันไม่ค่อยโดนด้วยมันไวอุ้ยตีรัวๆเลย เกือบตายแล้วครับ แม่งเสือกไปตีโดนกวางเรนเดียร์อีกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเกิดใหม่ มึงเจอกับชมพู่หน่อยไหม ไอ้พวกโหดๆเนี่ยกูชอบ เปลี่ยนครับ นกไม่ไหวครับต้องเจอกับตัวนี้ครับ ไวเวิร์นมหาโหดนามว่าชมพู่ครับ ยอดหญิงแห่งมังกรไปลุยกัน เตรียมตัวตายได้มึงกูจะส่งมึงไปโลกหน้า ไหน ตัวไหนที่ว่าโหด ขอชมพู่ดูหน้าหน่อยดิหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นแบบไหนทีเดียวตายโอ้โห ไม่โคตรโหดเลย ผมว่านิวหลอกเนี่ยดวลตัวตัวกับชมพู่ก็สู้ชมพู่ไม่ได้เอาจริงๆ ชมพู่นี่ พ่นไฟใส่มันไม่น่าจะเกิน10 ทีครับเพราะว่าเมื่อกี้ทีแรกที่เปิดโจมตีใส่มันเป็นการโจมตีของชมพู่นะ แล้วก็ไอ้พวกนั้นมาซ้ำไม่เท่าไหร่ครับ ชมพู่เผาไป2ธาตุไฟธาตุน้ำแข็งซ้ำอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองก็จบเกมแล้วครับผม โอเคงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้นะครับเราทิ้งท้ายกันมาเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ